สวัสดีครับ วันนี้ทางเพจมาแนะนำนะครับ ต้นพันธุ์มะนาวแป้นรำไพนะครับ เป็นมะนาวเปลือกบางน้ำเยอะนะครับ แล้วก็น้ำหอมให้ลูกดกมากนะครับ ต้นพันธุ์เป็นแบบเพาะเมล็ดนะครับ สูงประมาณ 25-30 เซนแล้วนะครับ ชุดนี้ต้นพันธุ์สวยมากนะครับ ต้นแข็งแรงนะครับ ใบสวย ปลูกด้วยเพาะเมล็ดนะครับ จะอยู่ได้นานนะครับ ต้นจะอยู่ได้นาน 20-30 ปีเลยนะครับ นี่นะครับ ทนโรคทนแล้งแน่นอนนะครับ สนใจลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ เราจัดชุดนะครับ 4 ถุงนะครับ 139 บาท เก็บเงินปลายทางนะครับ 6 ถุง 200 บาทนะครับ แล้วก็ 10 ถุง 270 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์ผู้รับได้เลยนะครับ หรือโทรสอบถาม 0922792509 นะครับ ต้นพันธุ์มะนาวแป้นรำไพ เป็นแบบเพาะเมล็ดนะครับ ต้นสวยมากครับ จัดส่งทั่วประเทศมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ สูงประมาณ 25-30 เซนนะครับ โทรสอบถาม 0922792509 นะครับ สวยครับสวย